รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส ขอต้อนรับเข้าสู่เกมประชันไหวพริบและเชาวน์ปัญญาของการถอดรหัสภาพและเสียงครับ วันนี้เรายังอยู่กับคุณเอ๋ยเช่นเคย ซึ่งรหัสต่อไปนี้ก็เตรียมจะปิดเกมเพื่อรับแชมป์เพิ่มอีกหนึ่งสมัยแล้วครับ ไปชมกันว่าเธอจะทำสำเร็จหรือไม่
Davinci ขอสามพยางค์ สาม พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ไม่มีที่มัดถุงแกง เขินจัง ไม่มีที่มัดถุงแกง เขินจัง ไม่มีที่มัดถุงแกง
คุณหมอครับ
เขิน
ไร้ยางอายครับ
ไรยังอายอยู่ต่อครับ ไม่ยอมไม่ยอม ไม่มีที่มัดถุงแกงก็คือไร้ยาง นะฮะเขินจัง ก็คืออายนั่นเอง
อาย
นะครับ ไร้ยางอายดึงกลับมาได้ สองพัน แต่กำลังจะไปอีกรอบอย่างแน่นอนเก็บสมาธิคุณเอาไว้ <laughs> แชมป์ครับสู้เท่าไหร่ครับ
เขาเหลือเท่าไหร่
นี่ไง
เขาเหลือเขาเหลือ สองพัน ครับ
สองพันค่ะ
ครับผม
เต็มที่
มีทางว่าเหลือเท่าไหร่ถ้าเหลือสามจะสู้เท่าไหร่
สามค่ะ
น่ะเนี่ยถ้าเหลือสี่
สามค่ะ
<laughs> อ้าวหมดหน้าตาคุณมองอีกรอบครับมา สี่พันนี้นะครับถ้าคุณม็อกดึงกลับมาได้ ได้อีกสองข้อเลยพี่ แต่ต้องดึงกลับให้ได้นะครับไม่งั้นกลับบ้าน มาวัดกันไปครับ สี่พัน ตรงกลางโอกาสสุดท้ายของผู้ท้าชิง Davinci ขอหนึ่งพยางค์ หนึ่งพยางค์ครับ รหัสภาพมาครับ เอ๋ยครับ
ม่วงค่ะ
ม่วง แชมป์สมัยที่หกครับ เก่งมาก ภาพแรกคือ น้ำกับเงินก็คือน้ำเงินนะครับ
ค่ะ
ผอพึ่ง สอเสือ
โอ้โห
มอม้า ผสมม้าสีอะไร
สีแดงค่ะ
สีแดง น้ำเงินผสมแดงต้องรู้แม่สีด้วยนะเนี่ย
ศิลปะเข้ามาหรือนี่
ศิลปะก็ต้องมาน้ำเงินผสมแดงออกมาเป็นสี
ม่วง
ม่วง แชมป์สมัยที่หกพร้อมกับเงินสะสมอีก หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ม็อกด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มาสรุปกันนิดนึงครับผมคุณเอ๋ยนะครับแชมป์สมัยที่ หก สำเร็จเรียบร้อย พร้อมกับเงินรางวัลสะสมทั้งหมดจากการเป็นแชมป์ แปดหมื่นสี่พัน รวมกับที่สตีลมาอีก สี่พัน ตอนนี้ แปดหมื่นแปดพัน บาทครับ
ว้าว นั่นหมายความว่าถ้าสมัยหน้าเขาได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปถ้าเขาชนะเขาแตะเงินแสนแล้วนะคะ
เขาจะแตะหนึ่งแสนซึ่งไวมากๆน้องเชียร์ครับ
โอ้โห ค่ะ
แชมป์คนนี้เป็นยังไงฮะ
speed มาขนาดนี้เชียร์ว่าเชียร์ก็ต้องขอลด speed เขาหน่อยแล้วล่ะค่ะหรืออาจจะหยุด speed นี้ไปเลยหรือเปล่าก็เป็นได้ขึ้นอยู่กับเขาคนนี้ค่ะจะเป็นใครนั้น random กันเลย
เบอร์ห้าครับ
หยุดที่ หมายเลขห้านั่นเองนะคะ อ่าแนะนำตัวหน่อยค่ะน้องรุ้งเชิญค่ะ
ค่ะ ชื่อลุงค่ะ
รุ้งตั้งแต่เพิ่งมานั่งเองด้วยซ้ำได้ได้มีกดตอบยังเนาะคะ
ยังไม่ทันเลยค่ะยังไม่ได้
ยังไม่ทันเนาะแต่พอถอดรหัสได้อยู่ใช่ไหมคะ
พอได้อยู่ค่ะ
พอได้นะเดี๋ยวก็รู้นะฮะพร้อมไหมคะรุ้งคะ
อยากอยู่ตรงนี้ก่อน
อยากอยู่ตรงนี้ก่อนไม่ทันแล้วจ้ะได้โอกาสที่ดีกว่าเพื่อนแล้วค่ะลงไปสู้กับแชมป์ของเราเลยค่ะ
เชิญครับ สวัสดีครับคุณรุ้งครับ ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับคุณรุ้งครับ
เอ่อพนักงานเอกชนนะคะ
ทำงานเอกชน
พนักงานบริษัทค่ะ
นะครับผมแล้วดู Davinci บ่อยไหมครับ
ดูค่ะส่วนใหญ่จะย้อนหลังดูย้อนหลัง
ดูย้อนหลังนะครับแต่ว่าก็อยู่เวลาดูอยู่ที่บ้านหรือมาดูย้อนหลังเนี่ยเราถอดรหัสอะไรได้บ้างไหมฮะ ทั้งภาพและเสียง
ได้ค่ะ
หลายคนบอกว่าเหมือนง่าย
อืม
เวลาอยู่ที่บ้านทุกอย่างมันง่ายแต่พอมานั่งอยู่ตรงนี้เป็นไงฮะ
ถอดได้ ตื่นเต้นด้วยแล้วก็ทีมสทีมสติลเก่งกันหลายคนคือกดกันแบบเร็วมาก
เร็วมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ต้องห่วงแล้วเราไม่ต้องไปแย่งกับเขา เราแย่งกับเขาคนเดียวนี่แหละ
<laughs> นี่แหละค่ะที่ไม่กล้าจะแย่ง <laughs> นะ
แต่ก็ไม่รู้อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้
ใช่
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ต้องพร้อมแล้วเนาะ
อ่า
อ่าครับใส่ไปครับดาวินชีใส่ให้คนละ หนึ่งหมื่น ครับและสู้กันมาคนละ สองพัน ตรงกลาง รวมเป็น สี่พัน ใครได้ไปขึ้นนำก่อนเลยนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ต่อ แปดพัน รหัสแรกครับ Davinci ขอสามพยางค์ สามพยางค์นะครับ รหัสเสียงมาครับ
หยุดคุยโทรศัพท์กับแฟนยัยแป๊บนึง หยุดคุยโทรศัพท์กับแฟนยัยแป๊บนึง หยุดคุยโทรศัพท์กับแฟนยัยแป๊บนึง
สตีลหมายเลขสิบกดแล้วนะครับ
หยุด คุยโทรศัพท์กับแฟนยัยแป๊บนึง หยุดคุยโทรศัพท์กับแฟนยัยแป๊บนึง
ไม่ได้ทั้งคู่นะครับ
คุณน้ำฝนตอบว่า
พักสายตาค่ะ
พักสายตา รับไป สองพัน ครับ
เป็นครั้งแรกที่กด steal เลยใช่ไหมคะ เป็นครั้งแรกที่ได้ตอบเนาะอ่ะเอาเป็นว่านอกจากได้เงินรางวัลในการ steal นะคะคุณน้ำฝนใกล้ๆเลย gift set จากดีน่านมถั่วเหลืองสูตรผสมงาดำสองเท่าเพิ่มประโยชน์ทุกวันดีทุกวันเป็นของคุณน้ำฝนหนึ่งเซตเลยค่ะ
ทำไมถึงพักสายก็เพราะว่าหยุดคุยโทรศัพท์ กับแฟนยายนั่นก็คือตา
ค่ะ ค่ะ
แป๊บหนึ่ง
อ่ายังไม่ได้วาง
ยังไม่ได้วาง นะฮะหยุดคุยโทรศัพท์กับแฟนยายแป๊บหนึ่งก็คือ
ค่ะ
พักสายเหมือนพักสายรอ
ค่ะ
นะฮะพักสายตานั่นเอง สุดยอดครับคุณน้ำฝนครับเลยทำให้ตอนนี้ทั้งแชมป์ของเรานะคุณเอ๋ยและคุณรุ้งที่เพิ่งมานะครับเหลือ แปดพัน เท่ากัน
ค่ะ
ลงกันมาใหม่ครับคนละ สองพัน ตรงกลางรวมเป็น สี่พัน และถ้าใครได้ไปนะครับกลับมาเท่าทุนที่ หนึ่งหมื่น ในขณะที่อีกคนหนึ่งจะเหลือ หกพัน สี่พัน
ตื่นเต้น
ตรงกลางครับ Davinci ขอ สามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ สามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ
มาอีกครั้งค่ะสำหรับคุณน้ำฝนค่ะ
คุณน้ำฝนมาอีกแล้วครับ
อะไรจะเบอร์นั้นล่ะคุณน้ำฝนสามพยางค์นี้คุณตอบว่า
มา
ผู้รับเหมาค่ะ
ผู้รับเหมา รับอีก สองพัน ครับ ภาพแรกคือการเผานะฮะเผารวมไม่โทรเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
เป็นเผาและภาพที่สองรูปของสุนัขนะกำลังรับลูกบอลอยู่ก็เผารับภาพสุดท้ายหมูเผารับหมูผวนกลับ
ผู้รับ
ผู้รับ
เหมา
เหมา สุดยอดครับ สองรหัสติดๆนะครับสำหรับคุณน้ำฝน
เขาเป็นผู้รับเหมาจริงๆรับเหมากิฟเซ็ตไปอีกแล้วค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ดีน่านมถั่วเหลืองสูตรผสมงาดำสองเท่าเป็นของเขาไปอีกแล้วค่ะ
ไม่ถามแล้วว่าฟิลได้เท่าไหร่ได้ดีน่าไปกี่ชุดแล้ววันนี้
เออ สองแล้วค่ะแต่ติดกันเลย
อ๋อได้สองอ๋อมีกดติดแต่ว่าตอบไม่ได้ไม่ได้ตอบ่นะครับผม
ใช นะคะ
อ่ะกลับมาที่ข้างหน้าของเรา คุณรุ่งเองก็ยังไม่ได้ดีน่ากับเขาเลยนะครับต้องลงมาแล้วก็ต้องสู้สุดๆนะครับผมเพราะว่ามีรางวัลใหญ่กว่านั้นรอคุณอยู่
<laughs> ค่ะ
นะครับนั่นก็คือรางวัลเงินสะสมหนึ่งล้านที่เป็นเงินรางวัลสูงสุดของทางดาวินชีที่รอที่จะมอบให้คุณถ้าคุณไปถึงยี่สิบสมัยซึ่งน้องโจ้เรา
ค่ะ
ทำมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือ หกพัน เท่ากันเลยครับตอนนี้โลไมครับคนละ สองพัน เป็น สี่พัน ตรงกลาง ใครได้ขึ้นนำ แปดพัน ต่อ สี่พัน ครับ สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอสามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ แชมป์ครับ
ชกข้ามรุ่น
ชกข้ามรุ่น ถูกต้องครับ ภาพแรกเป็นภาพของการชกนะครับผมภาพที่สองนี่กระโดดเลยจาก iPhone หก มา iPhone สิบ ก็คือข้ามรุ่นมาเลยนะครับชกข้ามรุ่น
ค่ะ
แปดพัน ต่อ สี่พัน ครับ คุณรุ้งครับ ตอนนี้คุณรุ้งเหลืออยู่ สี่พัน นะครับคุณเอ๋ยมี แปดพัน คุณรุ้งจะสู้เท่าไหร่ครับ
พันเดียวค่ะ
พันเดียวก่อนนะครับมาครับ หนึ่งพัน บวก หนึ่งพัน เป็น สองพัน ตรงกลาง สองพัน ตรงกลางนี้ที่เกิดคุณรุ้งได้กลับไปนะครับจะตีตื้นขึ้นมาเป็น ห้าพัน ต่อ เจ็ดพัน แต่ถ้าเกิดคุณเอ๋ยได้ เก้าพัน ต่อ สามพัน มีความห่างแล้ว ต้องดึงกลับมาให้ได้ครับ สองพัน ตรงกลางนี้นะครับ Davinci ขอ หนึ่งพยางค์ หนึ่งพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
กระรอกไม่เอาเขาทราย กระรอกไม่เอาเขาทราย กระรอกไม่เอาเขาทราย
โอ้โห คุณรักมาแล้วค่ะ
พี่รักได้อีกแล้วนะครับ
กระรอกไม่เอาเขาทราย
คุณนุ้งครับ
กลาย กลาย
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
กระรอกไม่เอาเขาทราย
คุณรักลุ้นแล้วนะคะตอนนี้ขอ
กระรอกไม่เอาเขาทราย
สามวินาที
ยังไงล่ะคุณเอ๋ย
กระรอกไม่เอาเขาทราย
โอ้โห
ได้ด้วย
เดี๋ยวนะตอนนี้เธอลุ้นเหมือนเงินล้านแล้วอ่ะ อันนี้หนึ่งพยางค์ตอบว่าอะไรคุณรัก
กรอกค่ะ
กรอก ถูกต้องครับผม
เก่งมาก
กระรอกไม่เอาเขาทรายนะครับก็คือกรอสระอะ
ได้เงินสตีลเท่าไหร่นะ อ่า
รออกนะฮะเราตัด
ระ
ระออกไปก็คือรอสระออกไปก็เหลือแต่กรออก
ค่ะ
กรอกนั่นเอง
กรอก
รับไป หนึ่งพัน ครับ
โอ้ยังไม่พอด้วยนะคะ gift set จากดีน่านมถั่วเหลืองสูตรผสมงาดำสองเท่าเอาไปเลยค่ะได้อีกแล้ว
พลาดไปนิดเดียวนะครับ ตอนนี้น้องเอ๋ยเหลืออยู่ เจ็ดพัน ครับ คุณรุ้งมีอยู่ สามพัน ต้อง สู้กันอัตโนมัติครับลงมาคนละ สองพัน ตรงกลาง นะครับทำให้คุณรุ้งนะครับที่เพิ่งลงมานั้นเหลืออยู่ หนึ่งพันแต่ว่าข้อดีคือ
ค่ะ
ถ้าคุณดึง สี่พัน นี้กลับไปได้อัพไซด์เลยสวยงามมาก
อืม
คุณจะตีเสมอแชมป์ทันทีที่ ห้าพัน ถ้าดึง สี่พัน ตัวนี้กลับไปได้แต่ถ้าเอ๋ยได้ไป นำริ้วเลย เก้าพัน ต่อ หนึ่งพัน scoreboard ตอนนี้รวมทั้งหมดน่าจะเป็นรอบที่เหลือ
น้อยที่สุด
คะแนนสะสมหรือเงินสะสมน้อยที่สุดรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น นะฮะที่รวมอยู่ตอนนี้ถ้าไม่ได้ปล่อยให้ สี่พัน นี้หลุดไปถ้าเก็บไว้ได้ทั้งหมดนะครับตอนนี้มีอยู่ หนึ่งหมื่น ห้าพัน อยู่ที่เอ๋ย สี่พัน อยู่ตรงกลาง หนึ่งพัน อยู่ที่คุณรุ้งซึ่งเที่ยวนี้ถือว่าเป็นโอกาสตีเสมอเลย ของคุณรุ้งครับ สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ สามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ ไปครับ
ซ่านสองดึกศึกสองด้านค่ะ
เก้าพัน ต่อ หนึ่งพัน ครับ ภาพแรกคือความซ่าของ น้ำนะเห็นฟองเยอะเลยนะครับซ่าใส่นอนหนูเข้าไปจากหนูก็เป็นซ่านและนี่บอกเลยสองดึกนะฮะตีสองสี่สิบอีกภาพหนึ่งก็ตีสามนะให้
ค่ะ ค่ะ
แสดงให้เห็นมีทั้งพระจันทร์ก็คือดึกแน่นอนกลางคืนอีกภาพหนึ่งคนที่นอนอยู่บนหมอนก็แปลว่ากำลังนอนอยู่และเวลาก็คือเป็นตีแล้วเพราะฉะนั้นก็คือสองดึกซ่านสองดึกศึกสองด้าน
อืม
เก้าพัน ต่อ หนึ่งพัน ครับ สู้ๆครับคุณลุงครับ
ใช่
หมดหน้าตักนะครับเหลืออยู่พันสุดท้ายหมดหน้าตักคุณลุงครับ
เป็นกำลังใจให้นะคุณลุงนะ
ซึ่งเท่ากับว่า คุณลุงต้องใช้สิทธิ์ตอบให้ถูกถึงจะดึงกลับมาได้ สองพัน และเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อใน รหัสหน้าแต่ ทางเอ๋ยเองก็สามารถที่จะปิดจ็อบตรงนี้ นะครับแชมป์สมัยที่เจ็ดกับเงินรางวัลสะสมไปอีก หนึ่งหมื่น ก็ยังแตะหมื่นอยู่ดี
ค่ะ
นะฮะยังไม่ได้ลงไปหลักพัน โอกาสสุดท้ายของผู้ท้าชิงของเราครับดาวินci ขอสองพยางค์ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ
โอ้โห
เบอร์สามนะครับ
ตบ
ทีมสตีลพี่เชอรี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะคุณเชอรี่ค่ะ
พี่เชอรี่กดแล้วสิบวินาทีครับ แชมป์ครับ
จอมทองปะคะ
จอมทอง แชมป์สมัยที่เจ็ดครับ ในภาพภาพเดียวนี้นะครับผมบอกได้ถึงโอ้โห สามรหัสเลยด้วยกัน
ค่ะ
จอภาพจอ มอม้า จากม้าก็เป็นจอมและม้าสีทองก็เลยกลายเป็น
ค่ะ
จอมทอง แชมป์สมัยที่เจ็ดพร้อมกับเงินรางวัลสะสมอีก หนึ่งหมื่น ครับ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณรุ้งด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เรามาสรุปกันอย่างรัวๆดีกว่า น้องเอ๋ย รู้ไหมเอ่ย
<laughs>
ว่าแชมป์สมัยที่เจ็ด
ค่ะ
ที่เพิ่งคว้าไปเมื่อสักครู่นี้เพิ่งสมัยที่เจ็ดเอง
ค่ะ
แต่มีเงินรางวัลสะสมแล้วรวมทั้งสิ้น เก้าหมื่นแปดพัน บาทครับ
โอ้โห ถือว่าค่อนข้างเยอะทีเดียวสำหรับแชมป์ที่เธอได้สะสมในสมัย เพราะว่าสมัยยังน้อยอยู่เลย แต่เงินสะสมมากเหลือเกินเลยนะคะ
มากเหลือเกินเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่รู้ว่าจะให้แชมป์ที่ยืนมานานแล้วไปพักดีหรือจะให้ทีมสตีลของเราไป reset ใหม่เอาเป็นว่าให้ทุกคนไป refresh ตัวเอง
ค่ะ
และเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในรอบหน้าโดยที่แชมป์ของเราแน่นอนยังเป็นคุณเอ๋ยของเราเจ็ดสมัยยังยืนหยัดอยู่กับเราอย่างแน่นอนและมาดูว่าเชียร์จะจัดทีมสตีลคนไหนลงมาโค่นแชมป์วันนี้เราพักกันแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครั้งผมน้องเชียร์และทีม
ค่ะ
Davinci ทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ